เออผมมาเริ่มทำการเกษตรเนี่ยนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับแต่จริงๆแล้วไอ้ทำการเกษตรเนี่ยมันทำมาก่อนนั้นก็คือเราเรียนไปทำไปแต่ทีนี้พอมาทำอาชีพจริงๆเนี่ยเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบที่มารับผิดชอบตัวเองทั้งหมด ทีนี้ส่วนของการทำไอ้เกษตรที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่มรดกของของแม่ยาย ซึ่งก็บอกตรงๆบอกว่าเราเลือกไม่ได้ มันมาอยู่ในเขตมันอยู่ในเขตน้ำฝนและเขตแห้งแล้งเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาทำจริงๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิชาความรู้มากในการที่จะพัฒนา ปัจจุบันนี้ก็เกือบสามสิบกว่าปีที่เราทำอาชีพเกษตรแบบผสมผสานมา แต่หลักที่เราทำก่อร่างสร้างตัวได้ก็จากการทำนา นะทำนามาเนี่ยก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด ทำแล้วไม่พอกิน ฝนแล้งแมลงลง ทำนาในช่วงแรกๆทำสี่สิบห้าสิบไร่ นะทีนี้พอมันไม่พอกินขึ้นมาเนี่ยเออเราเริ่มดูอ๋อปัญหาภัยแล้งนะสภาพพื้นที่เราไม่เหมาะเราจะแก้ปัญหาเรื่องอย่างไรนะเรื่องเหล่านี้อย่างไรไม่มีน้ำจะทำยังไงเพราะนั้นในในในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จเลย ทีนี้ในช่วงการทำนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ยังไงล่ะมันต้องอยู่ในความคิดเราตลอด เราทำกินทำอยู่ แต่ทีนี้ถ้ามันทำแล้วมันไม่พอเนี่ยเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันเพียงพอ มันก็เลยเกิดว่าเอ๊ะเรามันเป็นชาวนายุคยุคเปลี่ยนผ่านนะ เราเคยอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยทำในรูปของทำเพื่อ เพื่อบริโภค แต่ปัจจุบันนี้มาทำเพื่อเพื่อเศรษฐกิจ นะเพราะเราต้องมีส่วนที่ครอบครัวเราต้องรับผิดชอบอีกอีกเยอะเนี่ยต้องใช้เงินตรา ก็เลยทำการพัฒนาเรื่องอาชีพมาแทนที่ว่าเราจะทำ คิดแค่ว่าปีนึงได้เท่าไหร่แค่นั้นแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นว่าปีนึงเราต้องได้เท่าไหร่ นี่คือแนวคิดของของเกษตรยุคใหม่ คือกรอบของการทำ ชาวนาอย่างมืออาชีพเนี่ยนะคือกรอบที่ดินทุนแรงงานเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นกรอบของมัน ของมันอยู่แล้วแต่ทีนี้ของเราเองพอเรามาลงเรื่องการทำนาปั๊บเนี่ยเราต้องมีความรู้ในเรื่องของการใช้ที่ดินอย่าง ถูกต้องเหมาะสมแต่การพัฒนาการสงวนรักษานะครับในเรื่องของเอ่อ เทคโนโลยีต้องเหมาะสมไม่เกิน ถ้าเกินไปมันก็เป็นค่าสึกหรอค่าเสื่อมราคานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการจะเป็นชาวนายุคใหม่มันต้องมีเรื่องห้ารู้ จากการประมวลมาสามสิบปีนะจากการลอกรู้ทั้งหลายมาที่เราเรียนรู้มาจากสื่อสารจากตำรับตำราจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นแค่ลอกรู้ นะเราลองมาประพฤติปฏิบัติจริงจนเกิดเป็นองค์ความรู้เพิ่งจะเรียนรู้ พอเกิดผลสำฤทธิ์ขึ้นมาเนี่ย เริ่มรอบรู้ณวันนี้จะทำอะไรวางแผนล่วงหน้าปุ๊บรอบคอบแล้ว นะครับเพราะนั้นเราจะต้องหนึ่งรู้ดิน สองต้องเรียนรู้เรื่องน้ำสามต้องเรียนรู้เรื่องข้าว สี่ต้องเรียนรู้เรื่องธาตุอาหารสารเคมีต่างๆโรคภัยเจ็บต่างๆการควบคุมดูแลห้าคือการรู้ตัวเองคือการบริหารจัดการ ถ้าทำได้ห้ารู้นี้ประสบความสำเร็จแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ และเรียนรู้ต่อเนื่องด้วย เรียนรู้จากคนอื่นมามันแค่อย่างแต่เราใช้อย่างนั้นไม่ได้ต้องใช้แค่เยี่ยงก็คือว่าเอาความรู้ต่างๆเหล่านั้นมาสร้างองค์ความรู้เฉพาะของเราให้เกิดในพื้นที่ของเราน้ำของเราพันธุ์ข้าวของเรา นะสภาพการตลาดของสารธาตุอาหารสารเคมีของเราด้วย เพราะนั้นณวันนี้บอกว่าถ้าบอกว่าผมบอกว่าต้องใช้ปุ๋ยสูตรนี้แต่บ้านคุณไม่มีขายคุณจะใช้อะไรเพราะนั้นต้องเข้าใจไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียว นะครับเพราะนั้นห้ารู้นี่สำคัญรู้ดินรู้น้ำรู้พืชรู้ธาตุอาหารสารเคมีแล้วก็รู้ตัวเอง อันนี้สำคัญมากครับ หันมาขยันขันแข็ง เพราะเดี๋ยวนี้บอกตรงๆเกษตรกรชาวนาเดี๋ยวนี้ยกหูโทรศัพท์แล้วเสร็จหมดทุกงานแล้วจ่ายทั้งหมด แต่อย่างผมเองนี่ เราอ่านตัวเองออก เราอ่านตัวตัวเองออกเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ดินทุนแรงงานเทคโนโลยีเรามีใช้ให้มันมีประสิทธิภาพ บอกตัวเองได้ต้องทำยังไงคือมีแผน ใช้ตัวเองเป็นใช้งานตัวเองใช้งานแรงงานใช้ทุนของเราเองให้เหมาะสม ถ้าเราไม่มีรถไถนาเราจ้างเขาได้แต่ส่วนไหนที่เราใช้แรงงานเราได้เราต้องลงไปทำการให้ปุ๋ย การฉีดพ่นสเปรย์สารควบคุมโรคแมลงการหว่านข้าวการใช้แรงงานทั่วไปหรือเทคโนโลยีใดๆเช่นมีเครื่องยนต์กลไกที่จะวิทน้ำวิทท่าเองต้องทำเอง เพราะถ้าเราจ้างเขาคือเราจ่ายออกทั้งหมด นะแต่เราจ้างตัวเองสิ พอเราจ้างตัวเองปุ๊บเนี่ยมันเป็นรายได้ของเรานั่นจะมองให้เห็นชัดๆเลยว่าถ้าทำนายี่สิบไร่เนี่ย ถ้าเราจ้างเขาแค่เตรียมแปลงนะยี่สิบไร่จะใช้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไร่ละประมาณห้าร้อยห้าสิบ นะถึงถึงถึงหกร้อยบาท พร้อมที่จะหว่านเลยเนี่ยแค่ยี่สิบไร่นี่ก็เข้าเข้าไป หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแต่ถ้าใช้เองใช้แค่ สามพัน เรามีรายได้จากแค่ สี่วันเรามีรายได้ เก้าพัน อ่ะ จากเครื่องยนต์ตัวเดียวนะ อันนี้ต้องคิดให้เป็น หว่านข้าวถ้าเราหว่านเองไร่ละห้าสิบบาทยี่สิบไร่ หนึ่งพัน บาทถ้าเราจ้างเขาหายถ้าเราหว่านเองวันเดียวเสร็จเราจะเห็นตัวเองชัดเพราะเรารู้ว่าผลผลิตของเราจะออกไปมีราคามูลค่าเท่าไหร่ นะในปริมาณเท่าไหร่มีมูลค่าเท่าไหร่เราจะรู้เลยว่าการทำงานของเรางวดนี้มันอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ณวันนี้เรามองเห็นสภาพแวดล้อมแห้งแล้ง จัดอย่างนี้หยุดแล้ว เราต้องหยุดแล้วเพราะเราจะต้องมีกิจกรรมอันอื่นที่ไม่เสี่ยงเอาเข้ามาแทนที่ในกิจกรรมของเราก็คือการปลูกพืชหลังนา นะเป็นการปรับปรุงดินไปนะปลูกพืชผักใช้พื้นที่น้อยเพื่อมีรายได้รายวันรายได้รายเดือนนะครับซึ่งนายังเป็นรายได้รายงวด ไม่เหมือนกัน นะทัศนคตินะแรงงานของความชำนาญของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะอย่างผมเองเนี่ยผมยังลงมือทำงานด้วยตัวเอง เพราะนั้นมันก็จะเป็นการที่เราบริหารจัดการแรงงานของเราเนี่ยอย่างคุ้มค่า แต่ถ้าเกษตรกรทั่วไปเนี่ยที่บอกต้นทุนสูงนะวันนี้เขาจ้างทั้งหมด ในเมื่อจ้างทั้งหมดปุ๊บก็เป็นการจ้างคนอื่น แต่อย่างผมเองจ้างตัวเอง นะเพราะนั้นในในกิจกรรมในนาของเราปุ๊บมันเป็นรายได้ที่เราไม่ได้ไม่ได้จ่ายออกซะมาก นะเพราะว่าพอเรามีรายได้ที่ไม่ต้องจ่ายออกก็หมายความว่าเรามีส่วนได้จากกิจกรรมของเราทั้งๆที่ยังไม่ได้ขายผลผลิตเรามีกำไรแล้ว แต่สำหรับเกษตรกรทั่วไปปุ๊บเนี่ยต้องรอขายผลผลิตแล้วถึงจะหักลบกลบหนี้ถึงจะรู้ว่าขาดทุนหรือกำไรอันนี้คือแยกเห็นได้ชัดเลยว่าคนที่ทำนาแบบ ทั่วไปกับทำนาแบบชาวนา มืออาชีพอย่างผมเนี่ย ต้องคิดยังไงแล้วต้องทำยังไงด้วย ทำหรือเปล่าต้องถามกันก่อน นะ ค่าเฉลี่ยของชาวนาเนี่ยนะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่ชาวนาขนาดเล็กเนี่ยนะค่าถือครองที่ดินเนี่ยนะ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่ผมลองทดลองดูแล้ว ทำนาด้วยแรงงานคนคนเดียวปุ๊บเนี่ย ในช่วงเวลาหนึ่งครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันด้วยแรงงานของเราเครื่องยนต์หนึ่งตัว มีอุปกรณ์พอสมควร ใช้เวลาแค่ยี่สิบวัน ในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นี่ขนาดทำเองนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเกษตรกรที่แบบว่าจ้างทั้งทั้งหมดเนี่ยทำยังไงคือถึงได้พูดว่าทำหรือเปล่าเนี่ย ทำยังไงก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้เพราะอะไรในหนึ่งร้อยยี่สิบวันคุณว่างงานอยู่ร้อยวันคุณไม่ได้ทำอะไรแต่คุณต้องรอกินในกิจในในในผลผลิตเรื่องข้าว มันไม่มีทางรอดหรอกครับเพราะนั้นมันมีแนวทางที่จะแก้ปัญหาก็คือว่า ในยี่สิบวันเนี่ยลงไปทำจริงๆกับมันสินะเม็ดพันธุ์เราเก็บเองได้ไหมไถนาเองได้ไหมตีเทือกเองได้ไหมหว่านข้าวเองขอดน้ำเองกิจกรรมทุกกิจกรรมทำมันเอง มันไม่จำเป็นต้องเสร็จภายในวันเดียว วันหนึ่งทำแค่ครึ่งวันก็ได้แล้วก็พักรุ่งขึ้นก็ทำใหม่อันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องคิด แต่ทีนี้เกษตรกรบอกลืมตาอ้าปากไม่ได้อย่างที่ผมบอก มันว่างอยู่ร้อยวันคือว่างงานแฝง นะครับเอ๊ะถ้าอย่างนั้นในร้อยวันทำยังไงทำกิจกรรมอื่นได้ไหม รอบคันนาเรามีพื้นที่ว่างเราปลูกผักปลูกหญ้าได้ไหมอันนี้ต้องคิด นะครับในเมื่อพื้นนาเรามีน้ำอยู่แล้วคันนาที่ว่างเราปลูกผักเสริมได้ไหมให้มีกิจกรรมมีรายได้รายวันทุกวันอันนี้ต้องคิดหมดเพราะถ้าเกิดจะลืมตาอ้าปากได้เนี่ยณวันนี้ยังอยากบอกอย่างนี้ว่า เกษตรกรเนี่ยนะ ถ้าขยันแล้วโง่เนี่ยก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้ แต่ถ้าขยันแล้วฉลาดเนี่ยมันรอดแน่ๆนะแต่ถ้าโง่แล้วขี้เกียจนะยิ่งหนัก ไม่ได้ว่านะครับแต่บอกว่าบอกณวันนี้เรามองเห็นกันชัดๆว่าเกษตรกรทั้งหลายหรือแม้แต่ชาวนาทั้งหลายเนี่ยเขาสบายมากกว่าผมนะ คนที่ทำนาทั่วไปเนี่ยเขายกหูโทรศัพท์เขาเสร็จทั้งหมดแล้วก็บอกว่าบ่นว่าลืมตาอ้าปากไม่ได้ ไม่พอใช้ไม่พอกินแล้วทำไมผมไม่เคยบ่นล่ะ ตอนนี้ สี่พัน ห้าพัน บาทผมก็ยังอยู่ได้เพราะชนทุน ผมอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทใช่ไหมครับแต่ว่าผมผมขายข้าวปลูกผมก็ยังมีกำไร ไอ้เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกษตรกรต้องคิด นะครับเพราะฉะนั้นในการทำนาจริงๆเนี่ยในกรอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้แต่ว่า แรงงานคุณกี่คนคุณใช้กี่คนต่างหาก กินกี่คนทำกี่คนกินกี่คนในครอบครัวละ นะครับอยากจะให้ชาวนาคิดตามอย่างนี้ด้วย ไม่งั้นเราก็จะต้องพึ่งเขาตลอด ไม่มีจำนำจะทำยังไง ไม่มีประกันรายได้จะทำยังไง สรุปแล้วเป็นหนี้เป็นสินต่อที่ดินหลุดมือไปเป็นของคนอื่น มันสมควรไหม นะครับผมเองผมทำมาทุกวันนี้ที่ดินได้เพิ่มทรัพย์สินได้เพิ่มเพราะอะไรก็จากความรู้และขยันขันแข็งเท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้จนภรรยาบ่นแล้วทำเพื่อข้างนอกมากนะครับแต่ว่ามันก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องถ่ายทอดเพราะว่าเรารวยคนเดียวเนี่ย ระวังไว้เถอะจะถูกเบียดเบียน ก็ตอนนี้ ที่ตำแหน่งนะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะเป็น เอฟ เอฟ ที แห่งประเทศไทยซึ่งทำงานในเรื่องของเป็นเป็นครูผู้สอนนะครับของของเกษตรกรทั่วไป นะเป็นคณะทำงานของกรมการข้าวเรื่องโรงเรียนข้าวและชาวนานะเป็นสภาสมาชิกสภาเกษตรกร นะจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับแล้วก็เป็นวิทยากรของกรมพัฒนาที่ดินของกระทรวงเกษตรของกรมส่งเสริมของกรมการข้าวก็ทำในเรื่องเกษตรทั้งหมดจะสอนให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไปได้เข้าใจ หลักการทำอาชีพเกษตรทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็แล้วแต่ นะครับแต่เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่บอกเรียนตรงๆบอกว่าเอ๊ะทำไมมันทำหลายครอบเยอะแท้เกษตรเลือกไม่ได้ ผมเป็นชาวนาก็จริงแต่ทำอ้อยด้วยนะ เคยเลี้ยงสัตว์นะ ซึ่งนี่ก็จะกลับไปอีกจะกลับไปเลี้ยงอีกเหมือนกันเมื่อมันเหมาะสมขึ้นมา หาตัวชี้วัดยากมาก แต่ว่าเราไปทางไหนลูกศิษย์ลูกหาเขาเจริญรุ่งเรืองอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่มันบ่งบอกได้เฉพาะตัวเอง นะครับไม่สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ ไม่ได้หยุดนะ พัฒนาเรื่อยๆอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเริ่มจะแก้ปัญหาให้กลุ่มพี่น้องเกษตรกรกลุ่มหนึ่ง ฮิตตามกระแสอยากจะทำข้าวไรเบอรี่ก็เลยบอกว่าตลาดอยู่ที่ไหนบอกยังไม่รู้ เขาจะมาดำให้ สามพันสองร้อย บาทรีบทักทันทีเลยจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรู้ ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าไม่งั้นคุณทำไปแล้วเป็นปัญหาแก้ไม่ได้เพราะเรื่องเหล่านี้เราต้องมองให้ทะลุ นะครับต้องมีต้องคือต้องมองไปให้ให้เห็นตัวเองชัดเลยว่างานของเราจะเป็นยังไง เออมันเป็นคุณค่าในตัวเองมันบอกไปมันก็ไม่เข้าใจเพราะภาษามันคนละภาษากันแต่จริงๆแล้วคือความสุข การทำอาชีพชาวนาหรืออาชีพเกษตรกรเนี่ยเราเป็นผู้ให้ ให้จริงๆนะ แต่ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีการร้องเรียนว่าตัวเองไม่พอกินเนี่ยเริ่มร้องเรียนนะแต่จริงๆแล้วเขาให้กันมาตลอดความสุขของเราต่างหาก สุขอะไรสุขที่ได้มีคนอื่นได้เอาผลผลิตเราไปกินแล้วมีความสุข นะสุขที่ว่าสภาพแวดล้อมบ้านเราเนี่ยมันเหมาะสมกับชีวิตเราอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เป็นเกษตรกรหรือเป็นชาวนาแล้วแล้วมันเป็นคุณค่าของในตัวของมันเอง เกษตรกรเนี่ยนะถ้าขยันแล้วโง่เนี่ยมันก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้แต่ถ้าขยันแล้วฉลาดเนี่ยมันรอดแน่ๆนะแต่ถ้าโง่แล้วขี้เกียจนะยิ่งหนัก เราจะต้องหนึ่งรู้ดิน สองต้องเรียนรู้เรื่องน้ำ สามต้องเรียนรู้เรื่องข้าว สี่ต้องเรียนรู้เรื่องธาตุอาหารสารเคมีต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆการควบคุมดูแลห้าคือการรู้ตัวเองคือการบริหารจัดการถ้าทำได้ห้ารู้นี้ประสบความสำเร็จแน่นอน